สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี มาแล้วครับ เซียนหนองคายนะเซียนหนองคายมาแล้ว แล้วก็ปู่สำนักสงฆ์ก็มาแล้วนะปู่สำนักสงฆ์ก็มาแล้ว แล้วก็ เลขวิ่งของแอดมินนะเลขวิ่งแอดมิน เมื่อที่แล้วเข้าน้อยไปหน่อยนะเลขวิ่ง เข้าแค่สองตัวนะให้สี่ตัวเข้าแค่สองตัว นะ แล้วก็มีปู่สำนักสงฆ์นี่ก็เดี๋ยวแอดมินจะเล่าให้ฟังนะ ก่อนอื่นก็ ฝาก เอฟ ซี ก่อน นะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็หรือว่าท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฝากดันช่องให้หน่อย นะ ฝากดันช่องน้อยๆช่องนี้เอาไว้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจทำนะ เรื่องแรกก็มาดูของเลขวิ่งของแอดมินก่อนนะ เลขวิ่งแอดมินของงวดที่แล้วนี่ เมื่อสองงวดสองงวดก่อนนะเข้าเข้าสามตัวสามตัวนะ เลขวิ่งเข้าสามตัวสามตัวแอดมินให้สี่เข้าสามเข้าสาม แต่งวดที่ผ่านมานี่เข้าแค่สองตัวเองนะ งวดที่ผ่านมานี่แอดมินให้สี่ห้าหก เจ็ดอ่าสี่ห้าหกเจ็ดอ่า เข้าเลขวิ่งเลขห้ากับเลขเจ็ดข้างบนนะ ข้างล่างไม่เข้าสักตัวเลย วันนี้ก็เอาไป ลองเอาไปวิ่งกันนะ เอาไปเป็นเลขหลักก็ได้ นะ เป็นเลขหลักที่ใครชอบ เผื่อท่านใดมีเลข มีเลขที่ ตัวเองถูกใจเอาไว้ตัวหนึ่งเนี้ย ก็มาเอาของเลขวิ่งแอดมินไปจับรวมผสมนะ จับคู่กันได้นะ เลขวิ่งของแอดมินมีศูนย์ หนึ่ง สอง สามวันนี้นะ วันนี้มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะท่านใดที่ได้เลขแล้วก็ จะหาคู่ประกบก็ลองเอาสี่ตัวนี้ไปประกบได้นะ นะ คือเลขวิ่งแอดมินนี้เข้าทุกงวดนะอยู่ที่ว่ามันจะเข้ากี่ตัวแค่นั้นเองนะ เข้าทุกงวดแต่ว่าเข้ากี่ตัวนะ งวดก่อนนู้นเข้าสามงวดอ่าสองงวดก่อนนู้นเข้าสามเข้าสามเข้าสามตัวเข้าสามตัว แต่งวดที่ผ่านมาเข้าแค่สองตัวนะ ดูว่างวดนี้จะเข้ากี่ตัวนะก็ลองดู <coughs> มาที่ของปู่สำนักสงฆ์ ปู่สำนักสงฆ์ เสียดายแอดแอดแอดมินเสียดายมากนะปู่สำนักสงฆ์ เพราะว่า ปู่สำนักสงฆ์ให้งวดที่แล้วเนี่ย ปู่สำนักสงฆ์ จะไม่แบบสิบสี่ สิบสี่งวดพลาดไปแค่สามงวดนะ สิบสี่งวดพลาดไปสามงวดไอ้งวดเจ็ดหนึ่งก็เข้า แต่ว่างวดงวดที่ผ่านมาเนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยที่แอดมินปล่อยไปอย่างเงี้ยเนี่ย คือปู่เขาตั้งห้าศูนย์กับห้าหนึ่งแล้วปู่บอกว่าเอาเจ็ดใส่ข้างหน้านะ ปู่บอกว่าเอาเจ็ดใส่ข้างหน้าแอดมินก็เลยใส่เป็นเจ็ดห้าศูนย์ แต่แอดมินไม่ได้ใส่เจ็ดห้าหนึ่งด้วยนะก็คือเจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่งเนี่ยแอดมินไม่ได้ใส่นะถ้าใส่ก็ได้สามตัว แต่ปู่เขาโทรมาบอกตอนวันหวยออกอ่ะ นะ ตอนประมาณสิบโมงสิบโมงกว่าๆโทรปู่โทรบอกว่า ให้ใจให้ใส่เจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่ง อ่ะปู่บอกว่าให้ใส่เจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่งเพราะว่า ปู่นิมิตนิมิตฝัน นิมิตฝันซึ่งมันตรงกับเลขที่ปู่ปล่อยออกมานะปู่ก็เลยบอกว่าให้ใส่เจ็ดห้าศูนย์กับเจ็ดห้าหนึ่ง แต่แอดมินสรุปคลิปไปหมดแล้วแอดมินก็เลยไม่ได้ปล่อยต่อนะ เนี่ยพอที่แอดมินที่แอดมินปล่อยไปแอดมินบอกว่าปู่บอกว่าให้ใส่เจ็ดข้างหน้า แอดมินก็เลยเอาเสร็จเอาเจ็ดห้าศูนย์แต่ว่าไม่ได้ใส่เจ็ดห้าหนึ่งนะ แต่ถ้าท่านใดที่ฟังฟังในคลิปที่แอดมินปล่อยนะก็จะรู้ว่า แอดมินบอกว่าให้ปู่สั่งให้เอาเจ็ดใส่ข้างหน้านะ ถ้าใครเอาใส่เจ็ดห้าหนึ่งไปด้วยก็ถูก สามตัวนะ วันนี้ปู่ปล่อยมาแล้ว สองตัว เหมือนเดิม นะ ทุกครั้งปู่จะปล่อยมาให้แค่สองตัวสองตัวทุกครั้งนะ วันนี้ปล่อยมาหนึ่งเก้ากับหนึ่งหก นะ ปู่จะปล่อยให้สองตัวทุกครั้งนะแต่ว่างวดที่แล้วนี่ปู่ให้ใส่สามตัวเพราะว่า ปู่ว่ามันจะมาเป็นสามตัว นะ ก็เลยปล่อยเป็นสามตัวมาด้วยนะ วันนี้ก็ได้แค่หนึ่งเก้ากับหนึ่งหก สองตัวเหมือนเดิมนะก็ลองเอาไปดู สิบสี่งวด งวดที่แล้ว สิบสี่งวดพลาดสามงวดแล้วงวดที่แล้วนี่ งวดที่แล้วเท่ากับเท่ากับปู่เข้าอยู่นะเพราะว่าถ้าใส่เจ็ดห้าหนึ่งก็คือเข้าด้วยเข้าสามตัวเลยแหละนะ แต่ว่า แอดมินไม่ได้มาลงคลิปต่อเพราะว่า ปู่ก็โทรมาสิบโมงกว่าแล้ว นะ ก็ ยังไงก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะ ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ดูก่อน ปู่สำนักสงฆ์ มาที่ของ สำนักสุดท้ายวันนี้ก็คือเซียนหนองคาย นะ เซียนหนองคายงวดที่แล้ว นะเดี๋ยวจะให้ดูของเซียนหนองคายงวดที่แล้วก่อนนะ ของงวดที่แล้วเซียนหนองคายนี่ ของงวดที่แล้วนะ หนึ่งเจ็ดตรงตรงสองเก้าตรงตรงนะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเซียนหนองคายหนึ่งเจ็ด กับสองเก้าตรงตรงนะ เซียนหนองคาย แล้วงวดนี้เซียนหนองคายปล่อยมาแล้ว มีเลขสี่หนึ่งเจ็ด หกห้าสามนะ สองตัวก็มีเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ สามห้า หกสี่หนึ่งห้าแล้วก็หกห้า ของเซียนหนองคายงวดสิบหกกรกฎาคมหกสี่นะ งวดสิบหกกรกฎาคมหกสี่ งวดที่แล้วนี่เข้าหนึ่งเจ็ดกับสองเก้าตรงๆไม่ต้องกลับนะหนึ่งเจ็ดกับสองเก้าตรงๆไม่ต้องกลับ วันนี้ก็ปล่อยมาแล้วนะเซียนหนองคาย นะเข้าหลายงวดแล้วนะเซียนหนองคายเนี่ย นะก็ลองเอาแคปไปไว้ดูก่อนนะแล้วก็ เผื่อ เอฟ ซี ท่านใดถูกอกถูกใจก็เอาไปจัดได้นะจะได้หาลอตเตอรี่กันไว้ทันนะ เพราะว่า เดี๋ยวหาลอตเตอรี่กันไม่ได้ <laughs> พอเวลาเขาอั้นขึ้นมาลอตเตอรี่เขาก็เก็บหมดนะเก็บหมดนะ ก็ลองเอาแคปเอาไว้ดูก่อนนะ ถูกใจก็จะได้เอาไปจัดนะขัดใจก็ผ่านเป็นแค่แนวทางนะ ไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกอะไรนอกจากกองสลากเท่านั้นนะ ทางช่องเป็นแค่แนวทางในการหาตัวเลขมาให้นะส่วน เอฟ ซี จะชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่ เอฟ ซี เพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋า เอฟ ซี นะไม่ได้อยู่กระเป๋าแอดมินนะ อยู่ที่ว่า เอฟ ซี จะ เลือกที่จะเสี่ยงตัวไหนนะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจะลงทุนแต่ละครั้ง สติต้องมานะเหมือนเราขับรถนะเหมือนเราขับรถ ก่อนเราจะขับรถสติเราต้องมาก่อนนะนี่ การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เหมือนกันนะก่อนที่เราจะซื้อก่อนที่เราจะลงทุนก็สติต้องมาก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราซื้อแบบไม่มีสติ มีแต่ เอ่อพูดง่ายๆเลยมีแต่จมกับจมนะต้องใช้สติกันด้วย เลือกเอาแต่ตัวที่เราชอบ เลือกเอาตัวที่คิดว่าน่าลงทุนจริงๆเราถึงจะเอานะ ถ้าตัวไหนไม่น่าลงทุนก็ เราก็ผ่านไปนะ แล้วก็มันอยู่ที่ดวงด้วยแหละนะอยู่ที่ดวงด้วยก็ยังไงก็มันทำบุญกันด้วยแล้วกันนะมันทำบุญด้วย เพราะว่าทำบุญกันเยอะๆสะสมบุญกันเยอะๆนะจะได้มีโชคมีลาภเข้ามานะจะได้เฮร่วมๆกันนะ คนที่ได้ไปก็ดีใจด้วยนะคนที่ไม่ได้ก็ มาลุ้นกันต่อวันนี้สู้กันต่อ เรามันนักสู้ <laughs> วันนี้ก็น่าจะเอาแค่นี้แหละนะยังไงก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ฝากเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะฝากดันช่องน้อยๆช่องนี้ไว้หน่อยนะ นะ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะไม่ต้องรักมากรักน้อยๆนะ แต่ขอให้รักนานๆวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน อ่ะยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่